ยแต่กระบะ
ลุงเดียวนึงเราก็ได้นะ
กระบะกระโบะใช่
ใช่
แล้วนมแล้วนมยังก็เรียกแท้นะ
พี่ทักเก้นครับ
โอ้ครับถุงเท่าไหร่ครับถุงเท่าไหร่ครับสวัสดีครับผม อ่ากลับมาหอดตะลนแล้วป่ะครับ
กำลังมาว่ากับรถจอดจังไง
เรียบร้อยสวัสดีครับ
ทุกคน
ครับผม
นะครับเออทั้งพี่น้องชาวเล่าที่คิดหน่อยคิดถึงหลายๆคน อ่า เอฟ ซี น้ำกันนั่นแหละ
ครับผม
เตียงเนี่ยละ
ขออนุญาตชื่อเสียงเรียงน้ำได้ไหมครับ
หมวดเตรียมซักครับหมวดปัก
หมวดหมวดตำรวจตัวสันเนาะ อ๋อมากินข้าวน้ำกันมาเตียงคือเก่าข้าวมันไก่
เข้าไว้
ยังเฮยนะ
ผมเคยเห็นเถื่อได้ข่อย
ยังกราบกรุกเรียแท้เพิ่นขึ้นนกกรุกเรียแท้
ยังน่ะลูกละ
โอ้ยแต่กระบะ
ลุงเดียวนึงเราก็ได้นะ
กระบะกระโบะใช่
ใช่
แล้วนมแล้วนมยังก็เรียแท้นะ
ให้แดงมาเลยฮะ
ไฟเขียว โอ้ย มาครับ ขายอะไรครับผม
น้องเปียบีทาเก้นครับ
โอ้ครับถุงเท่าไหร่ครับถุงเท่าไหร่
ครับ
ชุดละร้อยโอ้มามามาเดี๋ยวผมช่วยครับผม จะคือหวายงามเถอะครับ โอ้ย ใส่ระบาดใส่ ถุงละร้อยครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมสู้ๆครับโอ้ย คือหวายงามเถอะเอาอีกเอาเอาเหนียว อันนี้อันนี้อันนี้ผมผมผมเลี้ยงน้ำนะครับ เลี้ยงอ่าอันนี้ผมให้
ขอบคุณครับ
ครับครับผมสู้ๆครับสู้ๆครับโอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบ้อสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย เนาะอ่าบ่ว่าอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าตอนนี้เราก็อยู่ ขอนแก่น คือเก่าพี่น้องเอ้ยกำลังสิพากันไปหากินข้าวกินน้ำก่อนบาดนี้ หลังจากออกมาตะลงพยาบาลเนาะพี่น้องเนาะ ก็ หิวข้าวว่าซั่นพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งแถวตลาดตะลีนี่แหละ บ่ได้ขึ้นห้างขึ้นเฮอะจังดอกเนาะ หากินข้าวแกงข้าวหยังน้ำมันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตามตลาดลงตลาดนัดนี่ เนาะกินยังเฮ้ยพี่น้อง มะหมี่กวางตุ้ง กินแล้วสะลุ่ง
นี่ต้นตา
โอ้ย ใส่ใส่กินยังพี่น้องป้องไป หากินแนวถึกๆเด้อพี่น้องเด้อเงินค้ำกัน ผมมีได้ช่วงนี้ อ่า
เลยระบาด
แบบ
ค่าเช่าห้องเช่าเฮือกันจักสิแนวใด พี่น้องเอ้ยยังดีสาธุพระอาจารย์เพิ่นช่วย เนาะอ่าวันหนึ่งนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย หกพัน บาท ยวดไปอีกสามมื้อ หาหมองจอดรถนี่ก็พอหูดหนึ่ง ไปไปไปฮอดแล้ว ยังอันนั้น
ก่อนสิไปทางใดก็พาข่อยไปหาชื่อเกิบ
เอา
เอ๊ะก่อนไหน
เออก่อนชื่ออยู่
ไหวเฮงนะบ่
มันเหม็น
มันบูดแห้ง
ไป
บ่ได้เอามา
เนาะ
หาเกิบแกะใส่ก่อน
โอ้
นอนกันเกือบเนาะ
เออเข้ากันอยู่ได้คู่ขาเพิ่นเนาะ
เออกระมิน
อืม
คนกับโกน
กระดัง
เออ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ อ้าย ตั้งเจ้งดีบ้านเมืองเพิ่นเนาะ ตลาดก็คือว่า
เข้ามาหน้าใสนะ
ไป โซล่าแบบ
แม่นอยู่ตลาด ตลาดนัดชื่อก็โพดโพนี่นะ
ไผรับนี่คนเดมยิ้มเลยนี่
กินข้าวก็หากินน้ำมันนี่ก็เลี้ยวอยู่ดอกนี่ มันมียังขายมีแนวกินกับข้าวอยู่บ่เออลืมเนาะว่าหาชื่อเกิบเพิ่นก่อนเอาเอาไปใช้ เอาบ่นี่ เพลงเด้อพี่น้องเอ้ย เพลงเอ้ เอาขบไลเลยบ่
บ่บ่ได้ครับเมื่อกี้นี่
โอ้ตายเนาะ
ผู้ชาติเล่น
บ่เราเราโทรแจ้งไว้เลยทาง โอ้ยนี่ดาวเทียมนี่ คักบัดเท่านั้น
ใส่ใส่ละร้อยเลย
ฮะ
ใส่ใส่ละร้อยเลย
ลองลอง
ลองลองอีก
ให้เจ้าลอยอ่องลอง อาก็
ร้อยสิบบาทนี่ก็บ่ลดบ่ลุยเลยบ่ครับ
ต่อได้จ้าแต่ลดบ่ได้
ต่อ ต่อได้แต่ลดบ่ได้
อ๋อต่อได้อยู่
อ๋อ
แต่แต่รุดบ่ได้
ลดให้
โอ้ยไปลายแห้งเจอลายเนาะบัดนี้เนาะ
อ้าวซัน
ขอบคุณค่ะ
เออนี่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  นี่จักบาทไหมค่า ไม่ค่าเอ้ย
สีดำแล้วก็
สองร้อยเก้าเก้าค่ะ
บายบาย
เออเนาะมันจะเข้ากับข่อยอยู่ว่าเนาะสีขาว
ฮะ
ไม่ใส่อยู่เลย
บ่
สี่สิบถึงสี่สิบสี่ใหญ่สุดสี่สิบหก
ข่อยประมาณซีซี
สี่สี่เอาสีอะไรคะมีสี
สีด
สีดำสี่สิบสี่
ำสีดำ
กินไม่ใหญ่ปะนะ นุ่มเลย
เท่าไหร จะใส่เท่าไหร
สี่สิบเอ็ด
เจ็บตีนเลยพี่น้องเลย น้องเมฆกับบ่น้องเมฆ ถือมาอยู่ <laughs> คักดี คักดีแต่งพวกอยู่พันนี่ถือมาหมดบ่
คือไม่ใช่โฟน
เอาข่อยเอามาอยู่รอบนี้นะเอามาแต่เซ็ตโฟนหมดเลยเพราะว่าหัวชิมาเด้
อ๋อมันกินในกระเป๋าไป
โอ้คนเสียมวยบ่มีหยังบ่
อย่างเลยเนาะ
เซลอยู่เนาะ
เชียร์บอลโอ้โห
บอลไทย
สี่สิบสี่สี่ได้
เอาลองดูยิ้มนะ
เจ้าก็เปิดคลิปดูครับ
ได้ปะค่ะ อันนี้สี่สิบสี่จ้ะ
เบียร์ก่อนนะ
เออ
มันมีกลิ่น
ปอ
ใหญ่โพด
นี่นี่เนาะ
สับเท่านี้พอดีนี่
คนอะไรทำไมตีนใหญ่จัง
เออเออคู่อะไร
มันมันก็จะใหญ่อยู่สี่สามได้บ่สี่สามให้ผมเนี่ย
ได้ค่ะ อันนี้ของพี่
ใหญ่ใหญ่
ใช้ได้ใช้ได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าเท่าไหร่
อันนี้สองเก้าเก้าจ้ะ
สองไม่ได้บ่
สี่สิบสามเนาะ
สองเก้าเก้าสามร้อยแล้ว
เนาะ
สามร้อยทอนบาท
นะร้อยห้าสิบคือข่อยนี่
เฮ้ยตัวนี้จากเครื่องเจ้านะนี่นี่พี่เฮ้ยเอาเจ้านี่แพงกว่า ซื้อบ่ได้หรอ ตัวนี้บ่ เบอร์สี่สิบเอ็ดเนาะ
เออคำว่าอันนั้นก็เอาคือกันว่ามันยังเฉย
สี่สิบเอ็ด
เออฮะ
ได้สี่สิบเอ็ด
นี่นี่มันจังใส่คือกันโน่นนี่
เบอร์
อันนี้มันจะเป็นเบอร์แปดเบอร์เก้าจ้ะลองสวมมือก่อน
โอ้ยข่อยก็ใช่ธรรมดานี่ก็พ่อได้ข่อยก็ได้ เอาไปยัง
เอานี่ก็มีเบอร์สี่สิบ
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดมีเบอร์มีเลขเจ็ดอยู่
เออเอาสำคัญนี่แหละสำคัญนี้
อันนี้เบอร์สิบอ่ะ
ร้อยห้าสิบก็พ่อ
มีบ่เบอร์เจ็ดนะ
เอาเบอร์สิบเบอร์สิบ
มีบ่เบอร์เจ็ดนะ
เบอร์แปดก็ได้แล้ว
เฮ้ย บ่ข่อยข่อยก็ได้ได้สำนีเห็นว่าข่อยตีนใหญ่ก็ได้เจ้าก็ได้
เบอร์ยัง
อุ้ย
เก้าบ่ เอาใส่เบอร์เบอร์เจ็ดก็ได้ใช่ไหมแต่เบอร์แปด ก็ได้เนาะง่ายนะ
พอดี เออใส่
เย็นสบายแท้ใส่เกินแน่เนาะ
บ่นี่
เน่าน่ะ
บ่พอถอดนะมันจะมัน
เบอร์เจ็ดเหมือนอ้ายแล้วก็เบอร์แปด
เบอร์เบอร์แปด
มันเบอร์ยัง
แปด
แปดบ่นั่นกะ
เรือแต่เบอร์แปด
นี่ก็แปดเนาะ
จ้า
เอาคู่นี่อันนี้ ครับต่อเลยนี่เลย
ของพี่ล่ะ เอาเอาคู่นั้น
เอานี่แหละ เบอร์ยังก็เบอร์เก้า โอ้
อันนี้ต้องเบอร์สิบต้องเบอร์สิบ
บ่บ่บ่ครับผมก็ มันก็บ่ได้ใหญ่ปานนั้นนะครับ ธรรมดาอยู่
อันนี้คือมันมากค่ะ
ขึ้นแล้วครับมัน มันแพงโพด เงิน ผมขายเข่ามาสองสอบนึง
กลับไปไหม
กลับไปขายไหมบ่
แม่ค่ะ
โอ้โห เนาะไม่ค่ากันเลย ใจดีใจกว้างดี ให้ไปขายเขาไหมแล้ววะ
โอ้ยเห็นผู้ชายหลายคนจังมือสั่น
เอา บอกไปเลยเจ้าบ้าน
พันห้า
เอา
ของพี่โอ้มันมีแต่ผู้ใบใหญ่ๆแต่บ่พอ
มีอยู่ใบ
เอาใบน้อยก็เอาสั่น
อีกสิบบาทหนึ่ง
ฮะ มันบ่มีสิบบาทมาขอในสิบบาทใครมีสิบบาทนี่ มา
เอาอันนี้ของไอ้
บ่มีครับมีอยู่ใบเดียว
จ้ะ
ทอนจะบาทกับไปโอ้ทอนเงินกับบ่ถึง
โอ้ยเฮงเว้าคือ
ทอนพันหนึ่งครับ บ่แม่น
ถือไปก่อน
เอาเกือบข่อยตัวนั้นแล้วบาทนี่เอาถุงมาให้ข่อยหน่อยนี่
อันไหนเจ้าไหนก็บ่อยากทอด
เดี๋ยวจะเดี๋ยวแถมถุงให้ สอง
อุ้ย
เจ็ด อ่าเดี๋ยวถุงให้จ้ะ
จ้าจ้าจ้า ใส่นี่ก่อน
ขอบคุณนะจ้าบ่บ่บ่เป็นหยัง
เมียงเกาะ
เกิบคู่เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้บ่แม่นเก้าเนาะ
โอ้ย ครับขอบคุณครับผม ไป โอ้โห คักอยู่เด้นี่มีเงินพอย่างอยู่บนขึ้น สะอาดสะอาด แจ้งหูแจ้งตา <laughs> ไปพี่น้องไปหาอาหารมากินข้าวกันบัดนี้เนาะ ครับสวัสดีครับผม เอ่อกลับมาฮอดตะลนแล้วบ่ครับ
กำลังมาว่ากับรถจอดจังหน้ากันยังวันนี้วันนี้
โอ้ครับผมครับผม
เป็นไงสบายดีตัว
สบายดีอยู่ไอ้
เห็นได้ในคลิปบ่ล่ะ
บ่ครับ ติดตามมาดนแล้วบ่
เห็นได้แน่สวัสดีครับ
ครับนี่น้องเมฆเออ
เอาทีมเก่าล่ะบ่ได้มาบ่ทีมเก่า
ทีมเก่า เก่า
อ่าเที่ยวเที่ยววัน
ก็ เก่าอยู่นะ อ๋อ อ่ามีขาดอยู่บ่เงาเนาะ
เออเออบ่ยาว
แล้วก็บ่ตูน ครับผม
เป็นไงกินข้าวกันไปล่ะ
อ๋อครับแท้ ยังอยู่ไอ้กำลังมาซื้อเกิบ ซื้อรองเท้าครับผมซื้อรองเท้าแตะไปเปลี่ยนกำลังว่าสิหาเลาะมองมองกินข้าวบ่กินจังได
มาผู้เดียวครับมาผู้เดียวพอดีเวลาลูกสาวพอดีนะ
อ๋อ
เราลูกสาวก็เรียนแบบอยู่นี่แหละก็เลยไป
อ๋อ
ไปจอดรถอยู่หน้าพอดี
ครับ
ไปแล้วก็ไปย่างหารถหารอบรถ
บอกเจอเฉยเนาะ
ไปรถก็จอดอยู่ล็อกใกล้ๆกันพอดี
อ๋อ
<laughs> ปลูกพอดี
ครับผมครับผม
ไปจอดถือพอดี
ครับผมจอดใกล้ๆกันพอดี
จอดใกล้ๆพอดีไปเหลียวเห็นรถพอดีเห็นจำทะเบียนได้
<laughs> ครับผมครับผม
ไปย่างหารอบเบิ่งเล่นตัว
อ่าครับผม มีแต่อันทั้งพี่กินข้าวมาแล้วบ่ครับเราไปฮะ
เอาผมผมมีปัญหาเพราะว่าไปไปรับลูกสาวแล้วก็ไปส่งบ้านผมก็เลยก็ไปรีสอร์ทไปรีสอร์ทแล้วก็แล่นออกมาอีก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เพราะว่าจะไปรับแม่บ้านอีก
อ๋อ
<laughs> ตอนเที่ยงคืน
ครับครับครับพอดีทั้ง
อันนั้นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าล่ะ เอาไหนข้าวเหนียวมีอยู่ดิข้าวเหนียวอยู่ในรถ
เออ
บ่อายเด้อยู่นี่บ่อายเด้
อ่าครับผมครับผม
กินได้สบายสบายเด้ ข้าวถือมาให้กินก็ได้ หรือหรือหรือถนัดแบบไหน
กินง่ายๆเป็นอาหารจานนี้ก็ได้
ง่ายๆก็ได้อาหารจานเดียวบ่ แถวนั้นมันจะมีอยู่แถวน่ะนั่งอยู่โซนโซนทางหลังฮะ เออนี่อยู่ทางทางหลังนะครับเนี่ยย่างไปทั้งหมดเลย
ครับ ครับ ครับครับครับ
เขามือกล่องแค่นอกขนาดบ่เมฆไหม
<laughs>
เราอยู่เอาไปคุยเลยครับพี่
ครับครับครับ
โอ้เดี๋ยวที่พักแล้ววะพี่
อยู่ราชนีแหละครับพักพักหมองเก่าครับผม
อ๋อราชนี แล้ววันนี้ผู้ป่วยล่ะ
ผู้ป่วยกับพักน้ำกันครับ
อ๋อผู้ป่วยกับพัก
ครับผม
แต่เราก็ถือว่าสะดวกยางมากเนาะ
แม่นพอมีเพิ่นก็ลำบากมันไป ย่างหลายมันก็เคลื่อนนะครับมันมันก็เลยมันมันเจ็บก็เลย
ครับ แม่นเนาะ บ่สะดวก
มีแต่สิซื้อไปฝากเพิ่นเอาครับผม
เออครับครับ แต่ว่าพักอยู่นำกันบ่ ผมอยากบ่มีที่พักกันนะถ้าบ่นั่นก็สิพาไปพักรีสอร์ทผม
อื ม ครับครับมันมันผมพักหลายมื้อครับจะว่ามันรบกวนพี่
โอ้ยแล้วไปก็บ่มีปัญหาเด้อเดี๋ยวนี้
<laughs> จะว่ามันรบกวนทั้งพี่
เพราะว่าเพราะว่าประทับใจอะนะ
ครับผม
บ่ได้บ่ได้ถือว่าเป็นการรบกวนนี่ เพราะว่าถ้าไปอยู่นั่น
<laughs>
ถ้าเทื่อมันสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมันก็หลายเนาะ
ครับผม ครับแม่นครับผม
ไปอยู่ก็ก็ช่วยกันช่วยหยังก็ดีอยู่เด้
ครับ
เราก็ไปว่าเอ๊ะ เนี่ย
นี่จะไปเบิ่งเลยทั้งทั้งคนบ่ทั้งคนก็ได้ไป
เออเออเออส่วนนี่แหละครับส่วน
ไปไป
ส่วนนี้ครับมานี่เลย ก็ศูนย์อาหารก็ร้านอาหาร ประมาณนี้เนาะ มีหลอด
ครับผม
เป็นส่วนแถวยาว แต่ยังก็ยางเขาก็ตอนไปบ้านเขา แล้วก็ซอยไปทางนี้เลยเกี่ยวกับว่านี่ทางนั้นก็ไปทางทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งหยัง
กินหยังพี่น้อง
มี มีอาหารไทยลาวมีหมด ลำไทยลาว
ไทยลาวกินเหล้าเฮาบ่ กินหยังบ่บุญ
เออ ข้าวเหนียวก็มีเด้
แบบเหล้าบ่
อ่าส้มตำยังก็ได้คือแล้วแต่
เออโธ่
แต่ถ้าอยากนั่งเบิ่งบอล
อ๋อบ่บ่ค่อยมักปานใด
<laughs> มันวุ่นวายเนาะ
ครับผมมักแบบเงียบๆสไตล์เงียบๆ
<laughs> เออ แม่นครับ สิอยู่โซนโซนนั่นน่ะเฮาเฮาได้อาหารแล้วเฮาเลือกซื้อแล้วก็ยังค่อยเอาไปนั่งกินพุ่นเลย นั่งกินแถวนี้ก็ได้
คนหลายเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะ
หลายครับหลายหลายซุมื้อ
อ๋อ
แต่ยังเราเบิ่งซะก่อนสนใจอาหารยังค่อยสั่งเพิ่นแล้วก็ นั่งอยู่ข้างนอกแต่ละมันจังบ่ฮ้อน แต่นั่งอยู่ในนี่มันฮ้อนโพด
ครับผม
โอ้เก่งอยู่มา ไทยได้สบายสบายเลยเนาะ
<laughs>
แต่ว่ามาอยู่ไทยเป็นสิบยี่สิบปีพุ่นแม่นบ่
สิบสิบกว่าปีนี่แหละครับประมาณ
แค่อยู่ ผู้รู้จักทางพร้อมเนาะ
คุณบ่ข้าวมันไก่พุ่นบ่อาหารจานเดียวเนาะ แต่ว่าหมู่มักได้กินนั่นบ่กินลาบก้อยบ่ นี่นะฮะ
เอาแบบนี้แรกมันจานเดียวพากัน
จานเดียว
เมนูหยังก็เอาไปร่วมกันอยู่โต๊ะบ่
เออครับได้แล้วก็
อ่า ประมาณนั้นก็ได้
ถือไปถือไปถือมาแล้วก็ยังค่อยไปนั่งย่างร่วมกัน
อ่าเอามันมานั่งถ่ายอยู่นี่ก็ได้มัน
แม่นๆนี่ตัวใหญ่นี่
มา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  อ่า มามิตา อ่าน้องไปหาสั่งก็ได้ไปอยากยังก็ไปหาสั่งแล้วก็มาร่วมกันนี่ก็ได้เนาะ
เสียง
มาพี่น้องเลยเนาะ อ่า ข้าวมันไก่คือเก่าบะบุญกินยังหนังห่วยห่วยอยู่
เอา
กะเพราบ่
เบิดละ
เรียบร้อยเลยตาย สองคนนั้นยังช่างยังโก้นะยังบ่ได้อยู่ อ่า
มาพร้อมกันครับ
ครับผม มาครับพี่กินข้าวน้ำกันครับ อ่ากินกินข้าวแรงนะบ่มื้อนี้
แล้วเรียบร้อยสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคน
เรียบร้อยแล้วสวัสดีครับ ครับผม
นะครับเออทั้งพี่น้องชาวลาวที่คิดหน่อยคิดถึงหลายๆคนนะ
<laughs>
อ่า เอฟ ซี น้ำกันนั่นละ
ครับผม
ก็เตียงเนี่ยละก็เห็นหลายๆท่านอยู่
อัน อย่างหู้ว่าทั้งอ้ายนี่มามาอยู่จังหวัดขอนแก่นนี่เลยเนาะ
ครับ
บางเบื่อ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะเพิ่นจังฮู้นะ
ครับ
ขออนุญาตชื่อเสียงเรียงนามได้ไหมครับ
อ๋อ เอ่อหมวดเตรียมศักดิ์ครับหมวดปัก
หมวดหมวดตำรวจตัวสันนี่เนาะ อ๋อหมวดเตรียมศักดิ์
เอ่อมาเรียนมาเรียนน้ำ
อ๋อ
ครับ
ครับผม
เพราะว่าเห็นว่าเตียงนะครับเป็นคนที่เสียสละหลายนะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ก็เลยก็เลยอยากมาเรียนน้ำ
ครับผม
แต่ว่าเบิ้งเบิ้งประจำอยู่แล้วล่ะ
อ๋อ อ๋อ
พวกน้องงานน้องหยังเนี่ยที่ประเทศบ้านที่ยังไงนะ
อ๋อครับ
ติดตามมาตลอดเลยเห็นแล้วก็ชื่นชมมานะ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆอุตส่าห์สละเวลามาแวะมาหาเนาะขอบคุณหลายๆครับผม อ่า ครับผม อ่าโตพี่น้องเอ้ยยายเพิ่นเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะ อ่า
มาเรียนเป็นพี่เป็นน้องกันนี่ละ
ครับผมครับผม
ครับพี่เป็นน้องกัน ครับพอดี
ทั้ง
อยากพ่อหน้ากันเลยว่า แวะเขามาเรียนเลย
<laughs>
พอเห็นเราเป็นคนที่เสียสละเต็มที่นะครับนี่
ครับครับผมครับผม
แม่นทุกคนตำรวจที่เบิ้งกันนะครับในในคลิปในอย่างนะ
ครับ ครับผม
โอ้แน่นอนแน่นอน พอดีมาทางเมืองไทยเนี่ยคิดว่าถ้าแม่นผมมีหม่องอยู่เดี๋ยวไปนอนน้ำนะ
<laughs> อ๋อครับไปนอนอยู่บ้าน
ไปนอนอยู่บ้านครับ
อ๋อทั้ง
มีรีสอร์ทอยู่
ทั้งไอ้เป็นมีรีสอร์ทเนาะ
แต่ว่าหนักไก่จังหน่อยอยู่ทางบ้านสมรักคำสิงห์กุลนักมวยนะ
โอ้ ห่วยอ๋ออยู่ใกล้ๆบ้านไอ้สมรักคำสิง
ที่พ่อหุ่นจัก ครับรีสอร์ทผมอยู่นั่น
ป้าโธ่
ผมก็ทำงานอยู่นั่นแหละ
บ่ร้องบ่บ่บุญ ซึกยกบ่
ไปเอาจังโยกคนว่า
ยันยันเรา ติดนิ้วเชิงยันไปแล้วนะ
<laughs> อดีตนี่ก้อยก็ไปแล้ววะกระเด็นแล้ว
ไปละ
โอ้ยครับครับครับผม อากระสั้นขออนุญาตกินข้าวน้ำกันครับผมครับผมบ่จันบ่ยังบอกครับ
อ่าอ่าอ่าตามสบายครับตามสบาย
ได้อยู่ได้อยู่ยัง
อ๋อ
ยังมองเลยจ้องมองอยู่
กำลังจะต้องมอง
โดย สองสองหนุ่มนั้นจักไปใช้เนาะ
ดิบไปดิบไปยังดอก
อ่าโธ่
ไปดิป่ะ
อ๋อได้ยังพัดทอกพัดไทยละบาทนี่
ผัดไทยใจสั่งมา
โอ้ แตงโมปั้นอีก โอ้ยเนาะ อ่าห่อไปเพิ่นน่ะไม่ได้พัดไทยนี่
ไม่ได้อยู่นี่
อ่าก็
หลายโพดเนาะ
หลายโพดแล้วบ่จักได้กินมันบ่
ไปยังเดือกบ่ได้อยู่นี่
เอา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 มาแต่ลงมือลงมือเบิ่งลงมือเบิ่งเป็นได้ใดแซ่บอยู่บ่บุ อ่าสองหนุ่มเพิ่นพัดไทยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
นะเด้อนั่น
ครับครับผมไอ้ไปซื้อน้ำมาฝาก ครับผม อ่ามามามากินข้าวน้ำกันบ่เตียงคือเก่าข้าวมันไก่ พี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าประจำเขามันไกล
เจ้าประจำของมักของโปรด เรียบร้อยบ่เตียงเรื่องมากๆยังน่ะมายกซองวะ
เบิ้ลไหม
บ่ แน่นอนเลยบุ้ม
อยากเข้าเฮง
เจ้าก็เกิบก็ลงนี่กว่าบ่บุญ
นี่นี่นี่ นี่ผู้เดียวด้วยนี่ผู้เดียวด้วยนี่
เออ
ผู้เดียวด้วยนี่
อ๋อแน่นอนเลยเนาะอืม
เออต้มยำอ่ะนี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อ๋อของแซ่บนะเนาะ แซ่บอยู่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำบัดนะ เป็ดโค อ่ะกินหลายเสียใหญ่ไว้
ยังเข่าไว้
<laughs> จะเห็ดชีพเด้มึงนี่ไอ้มันตำรวจได้นั่งอยู่นี่นะ
ว่าต้องไงหรอกก็มันเข้าไปแล้วมันสิลวกปากมันได้เดี๋ยวได้
เออ
ที่เก่าแล้ว
อืม เราเห็ดที่เราคนบ้าเราจับชงโรงพยาบาลบ้าได้ฮะ
เอ้า
เออ
โอ้ทั้งนั้น
เย็นตาโฟ
โอ้ย
ว้า
มื้อนี้ มื้อนี้กินข้าวมี ตำรวจมาคุม
กินแซ่บอยู่บ่แซ่บได้หน่อยบัดสองถ้วยเนาะ
จะวัดท้องสวยอ่ะ
นี่เนี่ยบอกคอยก้อนพี่เนี่ยเนาะบอกออกคือก้อนว่ะ
บ่ฉันมันกินบ่ลง
เออกินบ่ลงช่าง
โอ้บ่บุญหูเติงแล้ว เลย เออ
โอ้ยบอกจะตำรวจที่หนึ่งหนึ่งไว้
เก่งแล้วโอ้แต่ก่อนนี่โอ้ย
เอากินเป็นไงนะก็ธรรมดาแล้ว
เป็น
หน้าที่ก็เยี่ยมเยี่ยมกันเป็นพี่เป็นน้อง
สมัยสมัยพุ่นนะครับไอ้สมัยลักลอบเข้าเมือง
อ๋อ
<laughs> เห็นตำรวจเดี๋ยวโว้ย
ไม่
อาจารย์
มันมันสมัยใหม่แล้วเพียงแต่
แมน
ร่วมกันไปไปน้ำกันมาน้ำกันอยู่แล้ว
แมนครับผม
ไอ้ย่ำกิบย่ำยังจำเดี๋ยวไปเที่ยวน้ำกันหมดแล้ว
อืม
มวนไปน้ำหมดแล้ว
มักเบิ้งเนาะใช่กันเนาะโอ
เบิ้งครับเบิ้ง เห็นเบิดกิจกรรมพวกเฮ็ดบ้านนี่ยังไงนั่นอุ้มปลายัง
้ ครับผมครับผม เป็นก็เบิ้งอยู่ได้พี่น้องเนาะ ก็ยังพอมีเวลาเบิ้งอยู่เลยเนาะโอ้ อ่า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  โอ้ฮะแซ่บแซ่บแซ่บ เออเอาเอากิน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 
นอนบ่
อืม ข้าวมันไก่คือเก่าบ่เตียงกันเรือมามาบคือเก่า บ่ได้ยังพี่น้องแซ่บ ห้านเก่าห้านเดิมนี่ห้านนี่ ห้านใจสั่งมานี่
เบิ่งผู้น้อยผู้ชายน่ะกินเบ็ดแซ่บเนี่ย
อืม <laughs> ไม่เนาะ ดีแล้วนี่ เอาจริงเอาจังอยู่แล้วนี่เอา ปึ๊บ สดน้ำปั๊มตอนดี
ใช่ไหม
คนกินหลายปะนี่ไปเป็นตำรวจคือไอ้เพิ่นบ่ได้ดอก
ตุ้ยดิ
มันเลนจับคนร้ายบ่ทันนักพุ่ง
เมื่อนี้ก็เล่นบ่ได้เลย
มีแต่ขี่รถบ่
แม่น มันมันมันอืดเลยไขมันหลายนะ
เอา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  แซ่บ เฮ้ยยังนะ ตกใจเบิด โอ้ย เนาะตกใจแท้นี่ เชียร์บอลพี่น้องเอ้ยบอลไผก็ไผบอลไผก็ไผ
บ่ได้เบิ่งคือกันครับบ่รู้จักคือกัน
อ๋อ เวียดนามกับไทย อ๋อ ทีมชาติได้ตัวเนาะ
ใช้สองศูนย์หรอจ๊ะ
โอ้
ไปกี่หนึ่งศูนย์
เนาะพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้คอยหูปานใดดอก เอาพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า
บ่ได้เบิ่งจักเทื่อบ่ได้
ครับเบิ่งอยู่ครับแต่ว่าก็บ่ค่อยคือว่าแหละผมบ่ค่อยมีเวลา
ครับ
ครับผม กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อย เนาะบัดนี้ก็ ว่าสิจบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ทั้ง
หาทางกลับบ้านนั่นล่ะบัดนี้
ครับก็สักหน่อยพุ่นแหละเลาะๆครับพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งพี่ก็สิกลับไกลบ่ครับจากนี้ เมื่อบ้าน
บ่ครับที่พักอยู่นี่ก่อนพักอยู่บ้านในเมืองนี่ก่อน
อ๋อมีบ้านในเมืองพร้อมอ๋อก็เลยพักอยู่นี่
ครับ
ครับผมครับผม
มื้อเช้าไปเข้าเวียนพุ่นจังออกไปพุ่นเลย
อ๋อเบิร์นนี่ครับไป
ครับ
อ่า
พุ่นละอยู่บ้านเนี่ยอยู่รีสอร์ทพุ่นละ
อ๋อ
เที่ยวเที่ยวไปพุ่นละหางเทื่อก็นอนอยู่พุ่น คิดว่าถ้าคิดว่าถ้าผมมีที่อยู่คิดว่าสิ
ครับผม
พากันชวนไปพุ่น
อ๋อครับครับ เดี๋ยวไปเบิร์นนี่ก็หลายหลายคนอยู่นะ
สิเป็นหยัง มีฮอดมีข้าวมีหม้อข้าวมีหยังเฮ็ดกินเรียบร้อยนึ่งข้าวนึ่งหยังกินเองเฉยแหละอยู่พุ่นถ้าผมเข้าเวรอยู่พุ่นผมก็นอนอยู่พุ่นก็นึ่งข้าวนึ่งหยังกินอยู่พุ่นเลย
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
เฮ็ดกินได้เรียบร้อยก็จะเป็น แฮงม่วนล่ะไปอยู่หลายๆคนมัน
เห็นว่ามันมันไปรบกวนลูกค้าคนอื่นแล้วเนาะ
อย่าไปคิดจังซั่นแหมเออ นี่พี่น้องทางไกลก็มาก็มาอยู่นำกันเหรอ
ครับผม โอ้ยทาง ทางยายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าพี่ก็ได้เนาะ
ครับ
ครับผมเพิ่นก็ อ่า
ติดตามติดตามประจำนั่นล่ะ
ครับผมเบิ่งเบิ่ง
เบิ่งไปซ้ำๆไปไปเที่ยว
เบิ่งมาแตะดนแล้วบ่ครับ
โดนแล้วครับโดนแล้ว
อืม เพิ่นก็เห็นเฮามาขอนแก่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออว่า
อ่า ก็เลยเพิ่นก็เลยแวะมาหาตอนแรกเพิ่นก็ให้ไปพักอยู่รีสอร์ทพุ่นแหละแต่ว่าไกลจากนี่ยี่สิบโลบ่
ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบกิโลเนาะ อืมแต่ว่าเฮากับป้าหลายมื้อเนาะถ้ารับมื้อก็สิว่าอยู่ แต่ว่าจักจักมื้อสิบมื้อพู้นจัก
หลายมื้อนั่นแหละจังว่าห่วงเอออยากอยากให้ประหยัดเพราะว่าอยู่นี่มันมันบ่ค่อยจำเป็นนะ บ่ได้ซีเรียส
อ๋อแขกบ่ได้หลายบ่ครับอันลูกค้าบ่บ่หลาย
เขาเขาสิอยู่ส่วนมากเป็นรีสอร์ทอยู่ได้ว่า เขาสิอยู่เป็นเดือนเลย
อ๋อ
ก็คล้ายๆเช่าเป็นรายเดือนไปเลยจังซี่นะ
ครับผมครับผมครับผม
ก็เลยก็คล้ายๆเป็นเดือนไปเลย
อืม
แล้วก็สบายสบาย
ครับครับ
เดี๋ยวก็มันก็มีหลายหลังอยู่
ครับ
ก็บ้านมันก็ยังอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เป็นห้องพักธรรมดาก็มี
อื
สามสิบกว่าห้องจังซี่นะ
ม
แล้วก็
ครับ
เป็นบ้านเป็นหยัง
ครับผมครับผม
ช่วงปวดหลายปวดมีมองอยู่แล้วนะ ว่าหลายมื้อแล้วจะว่าอย่ามาพึ่งให้เทื่อก็ได้ประหยัดก็ได้
อ๋อ
นั่นน่ะนะ
ครับครับ
นี่มาค่าได้เกรงใจกันอยู่นี่เนาะเอ้าบรรดาไปเที่ยวเล่าอย่างนี้แต่น่ะ มันสิมีหม่องนอนเนาะ
เดี๋ยวพังเบิ่งคนเดียวประเด็นนี้เช่าเพิ่นไว้สองสามมื้อเนาะ
ครับ
ไปจังไดก็ว่าได้เช่าเพิ่น อ่าเดี๋ยวสิโอ้ย โดนหลายก็เกรงใจพี่น้องเอ้ย
เออ ก็ถ้าถ้า
เพราะมันหลายมื้อ
ถ้าโดนโดนหลายๆมื้อยังว่าไปอยู่นำกัน
ครับ
นั่นอยากให้ไปอยู่
ครับผมครับผม
จะได้ประหยัดนะ
อ่า
บ่ต้องเช่าบ่ต้องหยัง
ครับ
เขาก็มีให้หนึ่งกิน
ครับ อ่า เอาเนาะ อ่าทางพี่เพิ่น อ่า ยายเพิ่นเนาะ อ่าเพิ่นก็มีรีสอร์ทแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะ พี่น้องเอ้ยอยู่ในในเมืองนี่แหละเนาะ
บ่บ่ครับอยู่บ้านแฮดพุ่นล่ะ
อยู่บ้านเฮด
บ้านแฮด
อ๋อ
สระแอบ้านแฮด
อ๋อ
บ้านแฮดแลดแลด
สร้างแรด
เออสร้างแลดนั่นล่ะ
เฮด เฮดอ๋อ
แต่แต่ภาษาลาวเฮากับบ้านแฮดเนาะ
บ้านเฮดบ้านเฮาเอิ้นเฮด
แฮด
อืมครับผม อ่า แต่แต่ก็มีบ้านอยู่พี่พร้อมเนาะอ่าทาง
ครับ
ลูกก็มาเฮียนอยู่พี่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยอ่า
เรียนแพทย์ปีสาม
โอ้เรียนแพทย์เนาะโอ้
นั่นละอยู่ใกล้ๆกันนั่นละจะมาเด็ดเอาครับไปพุ่นละ
อ๋อ
ใกล้ๆอาคารดีขึ้นไปนั่นล่ะ
อ๋อครับผมครับผม อ่าพี่น้องเอ้ย อ่า เอามื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณทาง อ่ายาย
ครับครับ
อ่าบอก เอฟ ซี อีกครั้งครั้งหนึ่งนะครับว่าซื้อ
เออ
ซื้อมีซื้อเล่นบ่หาซื้อเล่นก็
ปักครับหมวดปัก
หมวดหมวดปัก
หมวดปักปักปัก
โอ้พี่น้องเอ้ย
ครับพี่น้องทุกทุกคนก็ได้ของ เอฟ ซี ของเบาเตียงอะไรก็หลายๆเบาอยู่เหมือนกันนี่เนาะแต่ว่าพ่อหน้าตาตาครับมีที่ได้หลายครับเพราะว่านี่มีแต่สายบุญทั้งนั้นเลยที่เห็น
<laughs> ครับ อ่าผมครับผม
ก็เลยก็เลยอยากมาเบิ่งนะครับอยากมามาคุยมาจานำเพราะมาเบิ่งแต่คลิป
อ๋อ ครับผม
นี่มาพ่อตัวจริงบัดนี้แห้งเป็นแต่หักกว่าเก่าบัดนี้เออ
โอ้ยขอบคุณในไลน์ครับผมขอบคุณในไลน์
ครับผม อยู่ดีไม่แห้งทุกผู้ทุกคนเด้อ
ขอบคุณในไลน์เด้อทางยาย
แล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี พร้อมนะครับครับสาธุ
อ่า ครับ เพิ่นมาให้เกียรติมาเยี่ยมมายามมาหาเฮาเนาะขอบคุญขอบคุณในไลน์พี่น้องเอ้ย อ่าอยู่ดีมีแห้งเด้ออ้ายเด้อขอบคุณขอบคุณในไลน์
ครับครับ
อ่ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะสถานนี้เฮาก็สิขอจบคลิปก่อน แล้วก็จังว่ากันพี่น้องเอ้ยบัดนี้เดี๋ยวจะหาซื้อแนวกินได้ยะ เนาะอ่าเมื่อผากน้องหน้าเพิ่นนอนแล้วไปจักพี่น้องเอ้ย อ่าจังว่ากัน อ่าอยู่ดีมีแฮงเบิดจุกูทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนั่งคุยกับอ้ายเพิ่นจะเด็กจักหน่อยก่อนเนาะ สบายดีพี่น้องเบิดจุกูทุกคน อ่า